สวัสดีค่ะ ฝันสู่ดาวกับกองทุนส่งเสริมกีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อซึ่งเรียกได้ว่ากำลังได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในบ้านเรา จนมีการพัฒนานำไปสู่การแข่งขันลีกอาชีพมาแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางสู่การเป็นนักหวดลูกหวายชื่อดังของทางด้านสุวิชาธารานะคะก้าวเข้าสู่วงการการเป็นนักกีฬาตะกร้อได้ยังไงคะ
พ่อแม่ผลักดันให้เล่นกีฬาตะกร้อเพราะว่าท่านชอบอยู่แล้วไงครับเพราะเห็นพี่ พวกทีมชาติน่ะเขาเล่นกันในทีวีผมก็เปิดดูตลอดตลอดเลยครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมาสู่จุดนี้ได้
ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเรามากที่สุดคืออะไรคะ
ผมติดทีมชาติครั้งแรกนะครับปี 2558 ที่สิงคโปร์ครับตะกร้อคู่ครับ เป็นผลงานชิ้นที่ประทับใจที่สุดครับ
การที่ได้เป็นนักกีฬาตะกร้อทีมชาติ นักกีฬาตะกร้ออาชีพในวันนี้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
ยกระดับฐานะของผมนะครับช่วยในแบบเรื่องการเงินหน้าที่การงานเพิ่มเข้ามาเยอะมากครับ
ค่ะ อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องๆเขาบ้างคะ
อย่าบอกว่ากีฬาตะกร้อเนี่ยครับมันดีช่วยให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้มีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามา
สุดท้ายอยากจะให้สุวิชาธารานะคะ ฝากเชิญชวนน้องๆให้มาเป็นนักกีฬาอาชีพแบบเราบ้าง
มันก็ต้อง ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็ขยันหมั่นเพียรอยู่ใน กฎกติกาของโค้ชอยู่ในระเบียบวินัย ที่โค้ช ตั้งไว้ครับ
แค่มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ ที่จะฝึกซ้อมแล้วก็รักษาระเบียบวินัยให้กับตนเองเท่านี้ก็สามารถเป็นนักกีฬาอาชีพได้อย่างสุวิชาธาราแล้วล่ะค่ะ วันนี้ฝันสู่ดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ